ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใดคนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ล่ะ
ก็จากเพลง100 ล้านวิวต้าก็ได้เพลงของพี่ต้าตจวครับเพลงขอแท็กแฟนเก่าครับผมก็พอเข้าทางอยู่ครับ
ก็โอเคครับเป็นเพลงที่เพิ่งออกมาใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันท้าทายความสามารถเราดีครับ
เพลงนี้ได้อยู่ได้อยู่ เพลงไม่มีอะไรพี่ว่าเน้น entertain
ครับ
นะถ้าว่าแบ่งเยอะเดี๋ยวพอเจอ blocking พี่ว่าเดี๋ยวจะลืม
จะลืมพอ blocking อะไร
สู้ไหวนะ
สู้บอ
นี่มันเน้นเต้นอย่างเดียวเลยอะ
ได้ครับ
ว่า <laughs> เต้นกินแล้ว เพลงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ โอนโอเคไม่โอเคอยู่ พอได้ว่าจะเอาพอจะปรับคีย์ถ้าว่าสูงปุ๊บมันสูงไปต้อง ตามไปเพราะว่าเน้นโชว์ล่ะ รออีกครั้งไหม จดยังเดี๋ยวเราจดอีกทีก็ได้ <laughs> โอ้มันยังอยู่เพลงนั้นอยู่เลย
ยังไม่ออก ไป เวลาอีสานเขาจะเปิดหมอลำเปิดเพลงเนี่ยภาคอีสานเนี่ยให้ฟังบ่อยๆแล้วช่วงที่ เพลงกำลังดังอะไรเงี้ยก็แบบเปิดผมก็ฟังโอ้โห บ่อยพี่ ได้ยิ่งไปงานร้องเพลงโอ้ร้องบ่อยมากมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาพี่แต่มันแค่เขา ครูแค่สลับท่อนแบบ เอามาเพิ่มเอาตรงนี้มาใส่นิดนึงเอาเพิ่มคำใส่ลงไปตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยครับ มันเลยตอนแรกฟังดนตรีงงมาก จะร้องไปยังไงวะอะไรเงี้ย แล้วพอฝึกไปฝึกมาก็ ฟังไปฟังมาฟังไกด์บ่อยๆก็โอเคครับ
ขอแทนแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทางอายมาแน่เด้อลาโอ หากโพดอายโชนาวอ
ปัญหาหลักครับก็คือคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งมาด้วยกันนะครับก็จะมีเลนส์เสียงที่เหมือนกันคล้ายๆกันเพราะว่าประกวดมาเหมือนกันแต่พอมาเจอในโจทย์นี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันเลยเช่นร้องไม่ถึง ใส่พลังไม่เต็มที่อย่างเงี้ยครับจากที่อาร์ตก็ไปเรียนมาก็เลยมาบอกเฮ้ยเรารู้วิธีการแก้ไขแล้วก็คือเอามาสอนกันแล้วก็บอกกันเพื่อจะพัฒนาแล้วก็เอาเข้ามาสู่เพลงนี้ให้มันเป็นโจทย์เดียวกันเงี้ยครับโอ้หน้าจอ
หน้าจอ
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 เอาแค่ประโยคนี้หัวใจไอ้เต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอ
หัวใจอ้ายหัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์
บอจังหวะไม่ได้หนึ่งสองตึง หัวใจไอ้เต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอ
ตอนได้เห็น
ภาพโชว์หน้าจอ
ภาพโชว์หน้าจอ
ใช่ one two three หัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอแค่นี้กันนะวันเอาใหม่1 2 1หัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าภาพเด้อ ภาพอย่าเพี้ยน1 2 ตึง หัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอพอต่อไปนะท่อนต่อไป
น้องเขาก็มาพูดกับผมว่าคือด้วยวิธีทางกลุ่มเดิมเขาอะเขาเป็นแบบนี้คือเขาจะฟังแค่คนคนเดียว แล้วแชร์ออกมาถ้ามันไม่โอเคอะให้เราว่าไม่โอเคบอกกันได้ทีมเนาะถ้ามันความคิดหลายความคิดจนเกินไปอะมันก็จะตีกันคือผมอะต้องยอมรับแล้วว่าเรื่องการร้องหรือว่าการอะไรเงี้ยผมมีความที่ช้าแต่น้องอะด้วยความประสบการณ์ในการร้องเขาเยอะเขาจะรู้ว่า ตรงเนี้ยมันควรร้องแบบไหนจังหวะยังไงเอื้อนยังไงอะไรเงี้ยเขาจะมีความเก๋าเกมมากกว่าผมมีประสบการณ์ที่มากกว่าผม ผมก็เลยยอมรับเขานะตรงนี้ผมเองผมก็โตกว่าน้องอะเนาะแต่ผมก็คิดว่าในเมื่อน้องพูดแบบนี้จริงไหมจริงไหมจริงไหมอะไรที่มันใช่ผมก็ยอมรับ ถึงอ้ายถึงเจ้า
ถึงเจ้า
ถึงเจ้าถึงอ้าย
ตาม
เจ้า
ดูจังหวะก่อนจังหวะเป็นอย่างนี้1 2 1 2 1 2ยาว1 2 3มารวมกันจะเป็นถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
แล้วยังไม่ขาดนะต้องให้มันขาดทุกอันเลยถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
ให้ใจก่อนแล้วค่อยแล้วหนอถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ ใช่เอาใหม่1 2ตึง ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ โห ขาดก่อนแล้วค่อยโอถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ โห แค่นี้ หัวใจอ้ายเต้นถึงเมื่อกี้เนี้ย1 2 1หัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ โอ้
ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
ทิมอ้าย
ทิมอ้าย
ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ
มันเป็นคำพูดอะพูดแบบพูดปกติเลย
ถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วหนอ โอ้
ดูนะ โอ้โอเสร็จแล้วเด้อ ท่อนนี้พูดยาวแต่น้องหูบอยังคึดหอดลาย
แต่น้องหูแต่น้องแต่น้อง
แต่น้องหูบอ
แต่น้องหูบอยัง
บอไม่ตัดนะแต่น้องหูบอนี่คืออ่านประโยคนึง
แต่น้องหูบอ
แมน
แต่น้องหูบอ
ยังคึดหอดลาย
ยังคึดหอดลาย
ก็จะเป็น2 1และ2
หลังจากที่เราได้ ผ่านมาหลายรอบก็มีประสบการณ์แล้วก็รู้ว่า ก็คือทำให้มันมีความสุขนะครับในการเข้าบ้านในการอยู่ร่วมกันนะครับมาถึงวันนี้ก็สุขภาพบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องพยายามรักษาให้ดีๆขอแท็กแฟนเก่า อันนี้มันก็ จะมี ลูกๆที่ถามมาแล้วก็ทีมงานเขาบอกครูบอกว่า เพลงแบบนี้เพลงแนวที่เขา ใช้คำจำกัดความว่าเพลงอินดี้ ใช่ไหมบางทีก็ ใช้คำนำหน้าว่าลูกทุ่งอินดี้ อันนี้ก็ไม่รู้ใครเป็นคนจำกัดความตรงนั้นนะครับก็เป็นเพลงแนวสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นเพลงนี้มันก็จะมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับซึ่งเราจะต้องหยอกล้อกับมันแล้วก็เราจะต้องเก็บรายละเอียด นะครับก็มีน้องๆถามมาว่านะครับจะร้องยังไงให้เพราะจะร้องต้องเป็นแบบลูกทุ่งไหมอักขระต้องให้ชัดเป๊ะให้ชัดเจนควบกล้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สำหรับความคิดของครูตรงนี้มันไม่มีถูกมีผิดในเรื่องของสไตล์ที่เราจะเล่นเช่นลูกไอ้ลูกโอลูกอิมพอไว้อะไรโอ้ โหอาฮาให้ตรงเมโลดี้เขาแต่เราใช้ลายเซ็นเราอะเสน่ห์ในตัวเราที่มีเนี่ยคือใส่เข้าไปได้แต่ส่วนมันต้องได้ด้วยอย่างเงี้ยได้ ถ้าบอกว่าควบกล้ำรอเรือรอลิงถ้ามาได้ ก็อยากให้มาแต่เราเล่นยังไงคือให้มันมีรอเรือรอลิงด้วยแต่มันสื่ออารมณ์มันหยอดอารมณ์เพราะว่าต้นฉบับบางทีก็แบบ รักรักเธออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็รอเรือก็มานิดๆหรือไม่มาเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นสไตล์ของเขาแต่ครูอยากเน้นว่าถ้าเรามาเพราะเรา ลูกทุ่งไอดอลใช่ไหมครับก็คือเราไม่ได้ไปติงเขาตรงนั้นแต่ว่าเราใช้ตรงเนี้ยถ้ามีแต่ว่าเป็นลายเซ็นเราเป็นของเรารักรักหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยใช่ไหมนิดๆนะฮะให้มันมีเสน่ห์ให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งออกมา
วันนี้ได้เรียนกับพี่ต้าตจวเนี่ย สอนดีแล้วเขาก็เข้าถึงตัวเรามากๆเข้าถึงทุกคน
มันจะมีช่วง ช้าเนี่ย เราพยายามฟังดนตรีคือดนตรีมันจะมาช้าๆใช่ไหม อารมณ์เราอารมณ์การร้องเราต้องให้เข้ากับดนตรีให้ได้ เฟซเตือนมือนี้มันจี้ใจอ้ายคิดฮอดเหมือนเราคิดฮอดจริงๆคิดถึงจริงๆอ่ะ คือ เราพยายามจับดนตรีเพราะว่าดนตรีเนี่ยมันเหมือน เขาเรียกอะไร ท่วงทำนองหรือเมโลดี้หรืออารมณ์หรือ อะไรต่างๆมันนุ่มมาแล้วเราต้องเอาเสียงเราหรือ เนื้อเสียงเข้าไปอยู่ในเพลงให้ได้ feel แบบช้าๆเบาๆช่วงนั้นมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า เขารู้สึกคิดถึงเขาอ่ะคิดถึงแฟนเก่าอ่ะคิดถึงแฟนเก่าว่า เฟซเตือนมานี่ ใช่อันนี้คือเพลงปกติแล้วเพลงนี้มันเร็วอย่างเดียวใช่ไหมเพลงเร็วอย่างเดียวเราจะสนุกได้เลย เต็มที่แบบตะโกนแบบร้องสนุกได้ขอให้มันลงจังหวะ อันนั้นก็โอเคผ่านแต่ว่าพอดีมันมีช่วงที่อาจารย์เขา soft เราก็ต้องตาม soft เนี่ยแค่นั้นเองก็สวยงามแล้วเพลงนี้สำหรับไม่ยากทุกคนโอเคแล้วว่าเรื่องการร้องเราไม่แตะกันอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนแบบร้องชัดเจน สำคัญลูกทุ่งคือการร้องที่ชัดเจน ถ้อยคำชัดเจนทุกคำฟังแล้วไม่ต้อง เงี่ยหูฟังแล้วเข้าใจเลยเนี่ยทุกคนโอเค แค่อารมณ์อย่างเดียว ที่ต้องแก้ไข ลอง ประมาณนั้น มีจุดเดียวที่เราต้องแก้ไข แล้วก็ในเรื่องของจังหวะ ร้องให้มันซับถ้าเข้ากับดนตรีแหละอันนั้นถูกต้องแล้ว ที่ฟังที่พี่ใช้พี่แล้วกันนะที่พี่นั่งฟัง ไม่น่ามีปัญหา นะการร้องทุกคนตรงคีย์ร้องชัดเจนแล้วก็ เต็มปากเต็มคำเขาเรียกถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียก ร้องสุดคำลำสุดแขนคือการร้องทาง ร้องหมอลำร้องลูกทุ่งทางภาคอีสาน แล้วก็สำคัญอย่างเดียวคืออารมณ์แค่นั้นเองเดี๋ยวให้ร้องเป็นตัวอย่างให้ฟังไหมหรือยังไงหรือ
ได้ครับดีเลยครับ
ดีใช่ไหม
บางที เขาไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเขาพยายามทำให้ดูเงี้ยเราโอ้โห เรารับรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรเงี้ยฮะ
พี่ต้าเป็นคนที่พลังดีมากครับ
ไม่รู้ว่าคีย์นี้มันคีย์ตรงกับพี่หรือเปล่าเราขอ
ตรงครับตรง
ที่ใจให้อ้ายคิดฮอดอยากสิกลับไปกอดพลัำพลอดน้องได้คือเก่าแต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดได้ตอนนี้คือกอดความเหงาเตือนความจำภาพเก่าโอ้ตอกย้ำว่าเฮาแค่เคยหา กัน คือมันให้ท่วงทำนองดนตรีอย่า ไปสู้เขา ให้ไปกับเขาให้ได้ โอ้ เห็นไหมดนตรีมันจะ คำที่เราร้องต้องไปกับคลื่นน้ำให้ได้เขาเรียกว่าเวลาคลื่นน้ำอ่ะถ้าเราโต้คลื่นเราจะเจ็บแต่ถ้าเราไปกับคลื่นเนี่ยมันจะไปได้ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ละอายยังห่วงใยอายยังขึ้นพอทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อล่ะโอ้ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใดเต็มที่ไปเลยที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ละความรู้สึกคือแบบ ห่วงใยอายยังคิดพอทุกเวลาถ้ากายมาแน่เด้อแล้ว หากโพได้โชว์หน้าวอ โอ้ ลองดูครับ
เฟซเตือนมือนี้มันจี้ใจให้อายคิดฮอด
อยากสิกลับไปกอดพร่ำพรอดน้องได้คือเก่า
แต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดได้ตอนนี้คือกอดความเหงา
เพื่อเตือนความจำภาพเก่าโอ้โอตอกย้ำว่าเฮาแค่เคยหากัน
ขอแทนแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแยงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังขึ้นฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลาโอ หากโพดอายโชว์หน้าวอ
โอ้ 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 สบายมาก ใช่ครับ ช่วงที่เรายังมีกระแทกอยู่มันไม่ใช่ความรู้สึกอะมันเหมือนตะโกนอะ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คือเอาอารมณ์กระแทกดีกว่าอย่า ถ้าน้องๆร้องเมื่อกี้มันขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็น มันคือการตะโกน อย่า ไปตะโกนแต่ว่าเอาความรู้สึกกระแทก คือการที่จะมีพลังเนี่ย มันจะมาจากกระบังลม น่าจะเคยเรียนร้องเพลงใช่ไหม คือเสียงเราออกมาจากกระบังลม เพราะถ้ามาออกมาจากกระบังลมเนี่ยมันจะมีพลัง มันเหมือนเรามีขุมพลังอยู่ข้างหลังอะพยายามเวลาเราร้องเพลงพยายาม สูดลมหายใจเข้าไปให้เต็มปอด แล้วกระบังลมทำให้กระบังลมเราอ้าที่สุด ถ้าไม่มีกระบังลมเนี่ย เราจะร้องออกคอยเนี่ย สบายดีไหมสบายดีไหมแต่ว่าถ้าออกมาจาก สบายดีไหมเห็นไหมเสียงมันจะหนาขึ้นเสียงมันจะมีพลังขึ้น จะไปสนใจว่าคนที่ฟังเราคือใครแต่ว่าทำไงก็ได้ให้เราร้องแล้วก็ คนที่ฟังเราเนี่ยเหมือนเป็นญาติเราคือพยายามเล่น กับเขาเลยอย่าอยู่กับตัวเอง อย่าอยู่กับตัวเองเหมือนก้มหน้าร้องเพลงเหมือนยืนร้องเพลงหน้าชั้นนะไม่ใช่ ว่าคือ entertain ให้ได้ ทำไงก็ได้เอาให้อยู่เอาให้คน จ้องมาที่เรา ถ้าเขาไม่จ้องเดินหาเขาสวัสดีครับพี่ บนเวทีคือเวทีทั้งหมดเนี่ยเราไปได้หมดเลยนะแม้กระทั่ง ลำโพงที่กระโดดมาแล้ว นี่ก็กระโดดไปลำโพงแล้วก็ เพื่อที่จะไปหาทุกคนที่แบบอยู่รอบๆเนี่ยครับ แค่นั้นไม่มีอะไร เพื่อนเรามิตรสหายเราญาติเราทั้งนั้นที่มาดูเราเนี่ย ต้องเต็มที่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
Blocking เพลงนี้นะครับที่เรียนไปแล้วก็ รู้สึกง่ายครับง่ายกว่าตอนซ้ำรอบที่แล้ว เพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วไง ครั้งแรกมันอาจจะนี่หน่อยครั้งสองมันก็โอเคพอครั้งสามครั้งสี่มันก็จะเริ่มแบบ เริ่มชินแล้วอะไรเงี้ยครับ เริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเราต้องทำตัวร่างกายเราอะไรไงอะไรเงี้ยครับ
หนูยังไม่ต้องรีบให้คนหน้ามันไปก่อนแล้วค่อยไปแล้วทุกอย่างก็คือทำ slow หมดทุกคนจะทำ2รอบแล้วกลับมาหยุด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 พร้อมนะ1 2 3ไปตุ่มแบมไปแล้ว
เร็วกว่านี้มั้ยครู
แป๊บหนึ่งช้าๆลูกช้าๆแบมต้อง
ประมาณนี้เนาะ
accent พุ่งด้วยเมื่อกี้อาร์ตไปทางนี้พุ่งพออาร์ตเขากลับมาตรงกลางแบมต้องพุ่งแล้ว accent พุ่ง กีตาร์ไม่ต้องพุ่งแรงลูกมันเห็นอยู่1 2 3ตุ่มแบมตา ต่อเนื่อง ต่อเลยบุ๊บ พี่ต้าอย่าเร็วเอาใหม่มันไม่สวยเลยไปทางนี้ไม่สวย ดูนะ ลองดูนะไปซ้ายไอ้ไปขวาไปดูนะแบมไป เยอะๆก่อนแป๊บนึงเพิ่งพอไปปุ๊บแบมต้องเห็นหน้าพี่ต้องมาเห็นหน้าแบมแล้วแบมต้องกลับขึ้นมาใช่ตาต้องมาให้พี่เห็นหน้าอ่ะพี่จะเป็นอย่างนี้พี่จะต้องนั่งตรงนี้แล้วพี่ต้องเห็นหน้าทุกคน ทุกคนพอพ้นหลังเพื่อนต้องโชว์หน้า
ถูกไหม
ถูกไปต่อย่อไปอีกลง
ถ้าไม่เป็นเวฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เวฟนั่นแหละ ขึ้นมา ต้ามานี้ เราลงหลังเอาอย่างนี้กลายเป็นหน้าอย่างนี้แต่เป็นแชร์ center คือคนนี้กับคนนี้นะ โอเคไหมไม่ได้มีเดินทางโอเคอ่ะขออีกรอบนึงครับแล้วพอเลยเพลงนี้พอแค่นี้ก่อน
ขอแท็กแฟนเก่า
ไป
ขอแท็กแฟน
เปิดบานออก หยุดนิ่ง 2 9พอ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอแท็กแฟนเก่า ย้าย
ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด
อย่าขยับ
คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแยงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังขึ้นทอทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลาโอ
เอาใหม่
ขอแท็กแฟนเก่า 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 ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแยงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังขึ้นฮอดทุกเวลาถ้าอายมาแน่เด้อลาโอ หากโอนไอโชนา
ว
เฟซเตือนมือนี้มีภาพเตือนเฮาทายคู่กันปีก่อนมือนั้นเฮาเซลฟี่โพดว่าหน้าวอ
หัวใจอายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอถึงเจ้าถึงอายแล้วเนาะ โอ้โอแต่น้องหูบอยังคือทอดลาย อยากแท็กแฟนไปถามใครเบิ่งใจน้องลาแต่อายก็ยังคง
อยากแชร์ความทรงจำอยากตอกย้ำให้เจ้าสั่งอายแค่เหลือแค่ทางสุดท้าย
อะไรเหรอ ทำอะไรเหรอ
โอ้ที่โทรถามอายว่า
ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแยงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาหากอายมาแน่เด้อลาโอ หากโพได้โชดาว
ร้องดิร้องถือว่าโอเคเลยเนาะ
เออ
นี่จะรงจริตแล้วเสียงมาพร้อมกันช่วงเราร้องพร้อมอะนะครับ
อะไร
ถือว่าโอเคเลยชัดเจน
ตอนนี้นะตอนนี้ที่พุ่งที่สุดอะนะตอนนี้คือต้าเสียงจะพุ่งเสียงจะเต็ม
ครับ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
ชัดๆอย่างเงี้ย
ให้เท่ากันนะอย่ามีใคร drop กว่าใคร เนี่ยต้าเนี่ยแน่นแน่นแล้วไปชัดไง เริ่มชัดเอาแบบชัดๆเราไม่ต้องห่วงเพราะนะ อาร์ต
อาจจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ดีดีดี
ปกติจะติดหวานกันนี้
ดีกว่าเมื่อวานเยอะ
ใช่ใช่
แต่เอาอีก เอาคมคมชัดๆคมคมชัดๆนะ
สายหวานสายหวาน
สายหวานอะ
เออใช่
เรามันสายเดียวกันเพราะฉะนั้นมันสลัดไม่ค่อยออก
อ่า อืม
แต่ต้องสลัด
ดีขึ้นเลย
เพื่อการนี้
ครับ
พรุ่งนี้เราจะต้อง แข่งขันพรุ่งนี้เราจะต้องเอาจริงเพราะฉะนั้นทุกอย่าง ที่เรียนรู้เอาไปใช้ให้หมดทุกคน นะ
ครับผม
ครับ
คุณโจครับ
ก็ ในส่วนที่ดีนะครับก็คือเรื่องของการ entertain เนาะ อย่างงนะเวลาต้องเป็นคนที่เท่แล้วก็หล่อด้วย สองอย่างมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ พยายามวาง position ของตัวเองให้ดีนะครับว่าเรารู้สึกแบบไหนกันแน่ในความหล่อของเรา นะครับเราต้องมีความรู้สึกที่ดีก่อนในหัวใจของเราก่อนแล้วค่อยส่งไปให้คนดู ตอนนี้บางคนเนี่ยมีความประหม่ามีความเขินที่จะทำสิ่งดีๆเนี่ยคือความเสน่ห์ของเราพอเราไม่กล้าทำจริงๆจากข้างในอ่ะมันจะดูปลอมๆนะครับมีคนปลอมอยู่ประมาณ
อืม
1-2 คนที่ตอนนี้นะเฉพาะตอนที่ซ้อมนะครับงั้นต้องไปคุณไม่ระบุนะครับไม่บอกว่าใครแล้วกันนะครับถ้าใครที่ยังไม่จริงอยู่ไม่เข้าใจว่าเนื้อหาของเพลงนี้คือพูดอะไรทำอะไรอยู่ให้รีบกลับไปปรับปรุงด้วยนะครับ
อือฮึ
ต้องทำนะลูกนะต้องซ้อมเยอะนะ
ใช่
รู้สึกมั่นใจมากขึ้นพอได้ร้องกับต้นฉบับจริงๆเราได้เรียนกับต้นฉบับจริงๆเราก็เลยแบบ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้น มาพัฒนาตัวเองให้มันทำโชว์มาได้ดีที่สุดมันมีความมั่นใจขึ้นมาแบบ นิดนึง
คือเขาสอนผมก็จริงอะแต่ผมรู้ตัวผมดีว่าผมควรจะต้องทำอะไรมากกว่า ผมมีหน้าที่ที่ต้องร้องให้ดีผมก็ร้องผมในที่ผมจะเต้นให้ดีผมจะแสดงให้ดีผมก็ทำให้ดีผมเชื่อว่าถ้าบนเวทีผมทำดีอะ โชคมันต้องเข้าข้างผมนะครับ
คือเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ มันมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับ ได้ไม่ได้เราค่อยว่ากัน
วันนี้ไม่มั่นใจแต่วันแข่งอะมั่นใจ <laughs>